ค่ะเฮาสองคนก็มาฮอดร้านแล้วเด้อค่ะ
มาฮอดร้านแล้วเด้อค่ะเด้อ
มาฮอดร้านแล้วเด้อ
ร้านอยู่ประตูขนาดประตูร้านยังสวยเลยค่ะประตูเขาร้านเห็นบ่ค่ะ
มาฮอดร้าน
ร้านชื่อว่าร้านไส้เด้อค่ะเด้อ
บ้านลานไซนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งประตู
ค่ะ
ประตูสวยมากประตูทางเข้านะคะ นี่เฮาสองคนก็สิมาลองเบิ่งบรรยากาศทางในเด้อค่ะว่าเป็นจั่งใดเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะเนี่ย จ้ะ ใช่ ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ย่างไปย่างไป
ไปย่างไปย่างไปค่ะ ย่างไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งบรรยากาศค่ะ
อ่านดูเข้ามา
บรรยากาศเนาะค่ะต้นไม้ย่างหลายค่ะออกซิเจนย่างหลายนะคะ ร้านนี้ออกซิเจนย่างหลายค่ะเห็นบ่ค่ะต้นไม้เพิ่นมีแต่สวยๆเต็มบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะบรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะพามานั่งอยู่ตรง มุมที่มันบรรยากาศดีๆนะคะเด้อ เห็นบ่ค่ะ
นี่ค่ะเบิ่งบรรยากาศของร้านบรรยากาศร้านสวย
เห็นบ่ค่ะใบไม้เห็นบ่ค่ะใบไม้ออกซิเจนนะคะเด้อเนี่ยช่องของครูกับช่องออกซิเจน007เด้อค่ะเด้อในช่องของคุณครูพิงอะ
นี่ช่องครูพิงเด้อค่ะ
พิงค่ะอันนี้ช่องครูเนี่ย ออกซิเจน007ใช่ไหมคะ ต้นไม้ยังสวยเห็นบ่คะ หนูตรงนี้ต้นนี้มีไผนั่งบ่ล่ะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปนั่งคุณตุก
เฮ้ยลืมเอาแมสมา
ไม่เป็นไรหรอก
แมสอยู่ในรถอ่ะ
เดี๋ยวคุณครูตุกเพิ่นเริ่มเอาแมสมาเพิ่นสิกลับไปเอาแมสอยู่ในรถนะคะเด้อ
เอาคุณครูถือให้หนูเบิ่งดู
เดี๋ยวคุณครูจะ
ถือให้หนูเบิ่งเด้อ
ถูกกล้องไว้ค่ะ
เออ
เขาคือบ่เอาแนวนอนเหรอตุกคือเอาแนวตั้ง
เออพลิกไปแล้วค่ะ
พริกด้วยค่ะเด้อพริกแนวตั้งเดี๋ยวคุณครูตุกเพิ่นสิเข้าไปเอาแมสอยู่ในรถแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวครูนั่นสิพาเดินชมร้านเลยค่ะเด้อ
เอา
เดินชมร้านแป๊บนึง มันก็ต้องมีหม่องลงซื้อด้วยค่ะนี่ หม่องลงซื้อแม่นบ่ครับ
อันนั้นเป็นสแกน QR code ค่ะ
เอ๊ะให้ครูเฮ็ดหยังแหน่เนี่ยเอา
ให้สแกนเป็นสแกน QR code เช็คอิน
ครูกำลังถ่ายวิดีโอ จะทำ YouTube ไง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดอุณหภูมินะคะ
ได้เลยจ้ะ
ลูกค้ามากี่ที่คะ
มาสองที่จ้ะคุณครูสินั่งโต๊ะนี่ละล่ะนี่
ได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งที่โต๊ะได้เลยนะคะเอาออเดอร์ไปให้ที่โต๊ะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววัดไข่แล้วคุณครูตุกกำลังมาคุณครูตุกไปเอาแมสอยู่ คุณครูตุกกำลังมาเลยค่ะ ช่องคุณครูเนี่ยช่องออกซิเจน007นะคะ ช่วยฝากติดตามครูด้วยนะคนสวย ช่องออกซิเจน007นะลูกเด้อ
ค่ะ
กับ
อ่า
อาหารมาแล้วนะคะท่านผู้ชม คนเก่ง
มีอาหารอันนี้นะคะอาหารชื่อว่าอย่างไรคะชื่อว่าถุงท้องเนาะ
ถุงท้องเห็ดจากกุ้งกับแป้งเลยค่ะเด้อ
ถุงท้องแต่ว่ามัน
เห็ดจากกุ้งกับแป้ง
กุ้งกับแป้งไงเนาะค่ะ
นี่ค่ะนี่ ทำจากกุ้งกับแป้งค่ะ
นี่
ไว้รวมกันนะคะ นี่แล้วก็
แล้วก็น้ำที่ครูพิงสั่งจะเป็น
ของครูตุ๊กน้ำ คุณครู พิงทำ
สมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะสมูทตี้สตรอเบอรี่สตอ
อันนี้น้ำคุณครูช่องออกซิเจนสั่งด้วยค่ะออกซิเจน007นะคะ สั่งนี่มันเป็นชาเขียวร้อนใส่นมเขาบอกว่าช่วงโควิดให้กินร้อนช้อนกลางเนาะคุณครูก็ได้สั่งร้อนไว้ก่อนช่วงโควิดค่ะปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่มาดูคลิปด้วยค่ะเด้อขอให้รวยๆทุกคนค่ะ ช่องครูพิงกับช่อง
ร้านนี้บรรยากาศแต่แบบบรรยากาศดีนะคะ อากาศบ่ร้อนต้นไม้หลายร่มรื่น
ใช่
ร่มรื่นน่ามาเด้อค่ะ
อยู่แถวพะไลนี่แหละค่ะดอนขวางนี่แหละ แยกเลยแยกอันหัวทะเลมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกินเลยค่ะว่าถุงทองมันสิออกมารสชาติแบบใดเนาะ
เอาคุณครูตุกกินก่อน คุณครูตุกกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
เดี๋ยวมาลองกินเลยค่ะ
ลองกิน เดี๋ยวให้ดูเลย คุณนันเดี๋ยวคุณนันก็จะกินนะคะคุณครูออกซิเจน007ของช่องคุณครูพิงค์นะคะอร่อยไหมคะ คุณครูพิงค์
กินแล้วมันก็จะรสชาติแบบว่า
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บค่ะมีเนื้อกุ้งข้างในหวานๆน้องอันนี้เป็นใบเตยใช่ไหมคะน้องคะ
มันฮ้อนมันฮ้อนไง เออมันฮ้อนไง
อ๋ออันนี้ใบเตยกินได้กินได้
เพิ่นห่อใบเตยไว้เด้นี่
อืม แซ่บด้วยค่ะคุณครู
มาเด้อค่ะเด้อท่านลานใส่อาคุตุกกินแล้วแซ่บ
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ
โชว์ซะตุ
มาได้นะคะบ้านลานไซ
บรรยากาศดีมาก
เขาไม่ได้มารีวิวแต่เรามารีวิวเอง
อุดหนุนกัน คุณครูพิง ครูต้องรีบปิดหน้ากากกลัวโควิด ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวมื้อหลังเราสิพาไปร้านอื่นเด้อค่ะ มื้อนี้มาบ้านร้านไซแล้ว มื้อหลังสิไปร้านอื่นอีก แฟนคลับที่ติดตามมาคอยเบิ่งเด้อค่ะ